สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะวันนี้นะคะก็อยู่กับรายการของคุณครูชิดนะคะนั่นก็คือ ไอ จี ของดิฉันเองนะคะโอเควันนี้เราไปไหนกันมาคะคุณหมวย
ไป ร้านเจ้เล้งดอนเมืองค่ะ
อ่าไปร้านเจ้เล้งดอนเมืองมานะคะซื้อของหลายอย่างมากมายนะคะเดี๋ยววันนี้เราจะมาเปิดถุงให้ดูเลยนะคะเสียงประกอบข้างๆก็คือเสียงนกของดิฉันเองนะคะโอเคอ่ะเริ่มเลยอันนี้คืออะไรคะ
อันนี้มันเป็นขนม
อันนี้เป็นขนมญี่ปุ่นนะคะอันนี้คล้ายๆกับไอ้ที่มันเคยขายในเซเว่นเออเป็นข้าวญี่ปุ่นอ่ะแล้วก็มีไส้อันนี้ไม่เคยกินอ่ะอันนี้ก็มาลองอันนึง
ข้าวข้าวญี่ปุ่น
อันนี้จริงๆอ่ะมีในเซเว่นมี แต่ฉันอ่ะอันนี้เห็นว่าราคาถูกอันนี้สามสิบบาทเองมั้งทั้งอันนี้นะทั้งแพ็คอันนี้สามสิบหรือสามสิบสามเนี่ยนะเออก็เลยซื้อมาลองอ่ะไหนของคุณแม่เปิดซิมีอะไรของคุณแม่
ก็ก่อนอื่นก็นี่เลยสินค้าเอามาเก็งกำไร
อ่าเอามาเก็งกำไรแล้วหนึ่ง
ค่ะ
คืออะไรคะ
เกาดักหนู
เอออย่าไปบอกความลับทางการค้าค่ะไม่ได้ค่ะเป็นความลับทางการค้านะคะอากาวดักหนูแล้วหนึ่ง
อันนี้ก็ซื้อมาฝากหลานสาว
อันนี้ซื้อมาฝากฝากหลานสาวนะคะ
ซื้อหนึ่งแถมหนึ่ง
มันคืออะไรคะ
มันคือราเมง
อ่าเป็นราเมง
ค่ะ
ไหนดูดูซิอ่า นูเลียไลซ์นูเดิลกิมจิอืมเป็นรสกิมจินั่นเองเนาะของของเกาหลีอ่ะโอเค
สี่สิบสี่บาท
เอารสอันนี้คนที่ที่น่าจะรู้จักฉันก็คือน่าจะรู้จักว่าฉันชอบกินถั่วมากคือ ถั่วอันนี้คือแบบอร่อยมากเราต้องกินรวมๆกันด้วยนะเนี่ยเห็นไหมมันจะมีแบบ มันจะมีหลายๆรสชาติเห็นไหม โฟกัสไหมโอเคเออเนี่ยมันจะมีหลายๆอย่างอร่อยมากซื้อมาทั้งหมดกี่อัน หนึ่งหนึ่งแล้วนะสอง อยู่ไหนอีกวะ อ่ะสองละหนึ่ง ฉันจำได้ว่าฉันซื้อหลายห่อมากสองแล้วไหนอีกอ่ะอ่ะสาม เหมือนจะมีทั้งหมดสี่ห่อมั้งถ้าจะไม่ผิด คุณแม่บอกว่าเอามาทำไมแค่ห่อเดียวกูเลยมาเลยจ้ะสี่ห่อ อ่ะเดี๋ยวแม่พูดไปก่อนเดี๋ยวลูกเอาเอาเด็กๆไปไว้ข้างนอกแป๊บนึงอันนี้คืออะไรบอกเขาไปสิ
อันนี้คืออะไรไม่รู้เอาเอาเอาที่แม่รู้แล้วกันนะเดี๋ยวเดี๋ยวแม่ดูของแม่ก่อนนะว่าแม่ซื้ออะไรมามั่ง อ๋อก็จะเป็นพวก พุดเดิ้ล หลายรสชาติพุดดิ้งพุดดิ้ง
พุดดิ้งพุดดิ้งพุดดิ้ง อืม
พุดเดิ้ลพุดเดิ้ล
พุดเดิ้ลมันหมา อ่ะถ้าลูกไม่อยู่ก็คือทำรายการไม่ถูกนะคะอ่ะอันนี้ก็เป็นแบบพุดดิ้งที่แบบว่าเออชอบกิน อันนี้อ่ะอันนี้อีกรสชาติหนึ่งอันนี้คนละรสชาติ
อ้าวมีรสนะมีรสเสาวรสด้วยนะ
นี่แล้วฉันนะชอบกินเสาวรสมากก็คือคุณนายไปเจอมาเสาวรสจ้ะเอามากี่อันทั้งหมด
จ้ะ
ไหนหยิบไหมเขาดูซิไหนคุณนายเอามาทั้งหมดกี่อันเนี่ย
ห้าเลยค่ะ
สมกับความเป็นแม่ค้าไหมสมกับความเป็นแม่ค้าไหมล่ะดูสิ
ไม่ต้องห่วง ห้า
เยอะแยะ อ่ะเนี่ยถั่วอีกถุงนึงนี่
อ้าวถั่ว
สี่ถุง
อ๋อมันต้องมีคำข้าง
อ่ะคอนทัม
ทำไม
อันนี้คือแม่บอกว่าเป็นขนมโบราณด้วยแก
อืม
คือมันเป็นข้าวโพดที่อบกรอบที่มันจะคล้ายๆคอนเน่แต่รสชาติมันไม่ใช่เหมือนคอนเน่นะอ่ะเดี๋ยวโฟกัสแป๊บนึง อย่างนี้อ่ามันไม่เหมือนคอนเน่แล้วมันก็มีถั่วอยู่ในนี้ด้วยมันเป็นรสคาราเมลซึ่งอร่อยมากคุณนาเขาชอบกินมากอ่ะ
นะพุดเดิ้ลลูก
อีกอันนึงพุดดิ้งพุดดิ้งเออก็ยังจะพุดเดิ้ลอยู่เลิศแม่กูเนี่ย
ดิ้งพุดดิ้ง
อ่ะแล้วก็นี้ป๊อปคอร์นอันนี้เป็นของเจเล้งเองอันนี้ยังไม่เคยกินก็เลยแบบอ่ะไหนเอามาลองหน่อยซิรสชาติจะเป็นยังไงอย่างนี้เออ
อันนี้แม่หยิบหรือเปล่า
ไหน เออน่าจะใช่นะเพราะลูกไม่ได้หยิบแบบนี้
อ๋อมันเป็นพวก gummy อ่ะพวกไอ้เป็นอะเยลลี่ gummy เนี่ยแม่ชอบ
เออเยลลี่ใช่ไหมเออเออเออ gummy เยลลี่ gummy
อ่า
นี่คุณนายเขาชอบอันนี้นะคะนี่เออ
แล้วแล้วองุ่นกับอาสับปะรดแม่ก็ชอบมาก
เอออันนี้ลูกหยิบอันนี้ลูกหยิบอันนี้เป็นอีกอันอีกอันหนึ่งที่ยังไม่เคยลองอันนี้เป็นถั่วเหมือนกันเป็นถั่วอีกประเภทหนึ่งที่แบบรวมๆกันก็เลยแบบอ่ะลองเอามาลองดูสักหน่อย
อ่าของแม่รู้สึกจะหมดแล้วนะเหลือมากก็จะเป็นของ น้องภูมิพอดี
อ่ะอันนี้ อันนี้ก็เป็นขนมที่คล้ายๆเลมั้งอะไรอย่างนี้แต่ของเป็นของญี่ปุ่นก็เลยเอามาลองสักนิดนึง
อ่าอันนี้บิสกิตนะ
ใช่ค่ะบิสกิตอ่าถูกต้องค่ะอันนี้เป็นบิสกิตไส้ครีมนะคะ
อ่าบิสกิตใช้ครีม
คือเคยกินครั้งที่แล้วแล้วแบบเอออร่อยดีก็เลยแบบอ่ะเอามาเพิ่ม
ลูกก็ทำไมหา เอามาสองกล่อง
อันนี้สองกล่องเลยอันนี้
อ๋อแล้วแถมอีกกล่องหนึ่งรสถั่ว
ไม่ได้แถมค่ะซื้อค่ะซื้อทั้งหมดค่ะเออไม่มีแถมนะคะอันนี้อ่าอันนี้ก็เป็นอันนี้รสถั่วซึ่งแบบว่าอยากลองกินยังไม่เคยลองกินก็เลยจะลองสักหน่อย
แล้วค่ะ มา อันนี้คืออะไรอ่ะ
อ่าอันนี้เป็นถั่วแอลมอนด์นะคะอันนี้เพื่อนๆฝากซื้อนะคะ
อ๋อ
เป็นถั่วแอลมอนด์อันนี้เป็นถั่วแอลมอนด์เคลือบผงชาเขียวรสชาติจะเป็นรสชาติชาเขียวแต่มีแอลมอนด์อยู่ข้างในอ่ะอันนี้ผงแอลมอนด์ละหนึ่งอ่า
อืม อ๋อ หน้าหน้าหน้าน่ากินอ๋ออันนี้ก็คือ
คล้ายๆกันอ่ะอันนี้ก็คล้ายๆกันไอ้ที่มันมีขายในเซเว่นเหมือนกันแต่ทำไมคะไม่เข้าเซเว่นค่ะก็เลยซื้อมา
อืม อันนี้ก็เป็นเหมือนกับเม็ดมะม่วงหิมพานต์
ใช่ไม่ไม่เอออันนี้ไม่มะม่วงหิมพานต์เหรอ
ไม่รู้สิลักษณะคล้าย
เออเออเออใช่เหมือนอันนี้อันนี้น่าจะเป็นเม็ดมะม่วงหิมพานต์แต่เป็นรสน้ำผึ้ง honey butter โอเคอันนี้เป็นรส honey butter นะคะ
อันนี้ก็อะไรที่เกี่ยวกับอัลมอนด์อีกแล้วเนี่ย
ใช่อันนี้ก็เป็นเกี่ยวกับอัลมอนด์อีกแล้วอันนี้ก็จะคล้ายๆแบบของ ป๊อกกี้อ่ะมันคือป๊อกกี้เลยเห็นไหมเนี่ยยี่ห้อป๊อกกี้เลยแต่แบบเออไม่เคยเห็น packaging แบบนี้ก็เลยแบบไหนเอามาลองซะหน่อย
อืม
ก็คือหลานฉันน่ะชอบกินชาเขียวมากค่ะคุณแม่หยบขึ้นมาอีกนิดนึง หลานฉันน่ะชอบกินชาเขียวมากก็เลยอ่ะซื้อมาให้นางลองนิดนึงเป็นชาเขียวแบบชงอะไรอย่างนี้
อืม ก็ชาเขียวแท่ง
อ่ะชาเขียวอีกหนึ่งอ่าเป็นแท่งๆเป็น
อืม
บาร์อะไรอย่างนี้เอามาลอง
อ๋ออันนี้คิดแคทเหรอ
อ่ะแน่นอนค่ะอันนี้คิดแค่ชาเขียวในตำนานที่แบบทุกคนน่าจะเคยกินนะแล้วนั่นแหละแต่ก็แบบเออคิดถึงไม่ไม่ได้กินนานแล้วก็เอามาอยากกินซะหน่อย
อืม อันนี้ ชาเขียวแบบชงเหรอ
อ่ะชาเขียวแบบชงอีกหนึ่งรักหลานไหมล่ะ รักหลานแค่ไหนคือหลานมันไม่ได้ไปด้วยแต่ก็รู้ไงว่าหลานชอบกินชาเขียวก็เลยแบบอ่ะเอามาอีกสักหนึ่ง
อันนี้ก็เหมือนกับพวกเนสวิต้า
ใช่ค่ะก็คือแม่ที่บ้านดิฉันนะก็คือเขาแบบไม่ได้ขายเนตวิต้าแล้วใช่ไหมก็เลยแบบอ่ะเอาอย่างนี้มาลองชิมดูซิน่าจะอร่อยดี ไหนมีอะไรอีกคะอ่ะไหนหยิบป๊อกกงป๊อกกี้มาก่อน
นะค่ะ ที่รู้สึกจะเยอะมาก
อืม ป๊อกกี้ก็รสชาติต่างๆอันนี้ยังไม่เคยเห็นขายที่ไหนเลยรสมะม่วงหรือแบบขายในเซเว่นอ่ะแต่ฉันไม่ได้เข้าเซเว่นไงฉันก็เลยไม่รู้มันขายหรือเปล่าอันนี้เป็นรสมะม่วงน่ากินดีเห็นไหมเออ อันนี้เป็นรสบลูเบอรี่คุณแม่ชอบสีม่วงก็เลยแบบอ่าฉันรู้ว่าคุณแม่ต้องเอาแน่ๆก็เลยอ่ะลองซะหน่อยเป็นรสบลูเบอรี่ อันนี้รสแอลมอนด์ฉันรักแอลมอนด์อยู่แล้วก็เลยแบบโอเคซื้อมาอีกหนึ่ง อันนี้รสทั่วๆไปแต่ก็เออเก้าบาทก็เลยโอเคซื้อมาจบๆอ่ะอันนี้อันนี้แกง
อันนี้น้ำผึ้งกับแอปเปิ้ลนะ
ไม่ใช่ค่ะอันนี้เป็นแกงกะหรี่ค่ะอุ้ยเป็นเป็นเครื่องแกงกะหรี่ญี่ปุ่นนะคะเดี๋ยวจะทำให้กินนะคะอ่ะอันนี้เป็นเครื่องแกงกะหรี่ญี่ปุ่นซึ่งเป็นรสชาติเผ็ดปานกลางก็เลยโอเคเอามาลองหน่อยซิเคยทำนานแล้วอะตั้งแต่สมัยยายมากอยู่อะแม่จำได้ไหมล่ะเออแต่แบบอ่ะก็เลยเอามาลองรื้อฟื้นกันใหม่หน่อยว่าจะทำได้ไหม
เอาเหรอ อืม อ่ะอันนี้ก็มาม่ารสต่างๆนะคะ
อันนี้มาม่าเผ็ดรสต่างๆอันนี้เผ็ดคูณสอง
มามาม่าเกาหลี
ใช่ค่ะเป็นมาม่าเกาหลี แล้วก็ในนี้อันนี้ก็น่าจะรสเผ็ดทั่วๆไปมั้งอันนี้ไม่ไม่ชัวร์อ่ะไม่ชัวร์เนี่ยแล้วก็สีชมพู
เนี่ยทำข้ามเด็ก
อืม
ที่บอกว่าอร่อย
แม่เอามาทั้งหมดกี่ห่อนะ
ก็ทั้งหมดสี่ห่อไง
ไม่ใช่
กินไปห่อนึงแล้วไง
อ๋อเหรอ
อืม
อ่ะเดี๋ยวไหนลองหยิบออกมาดูดิมีทั้งหมดกี่ห่อเนี่ยไอคอนทัมเนี่ย สี่เหรอทั้งหมดใช่ไหมสี่ใช่ป่ะอ่ะ
จ้าจ้า อืม
คอนทัมแม่ฉันชอบมากก็เลยเอามาทั้งหมดนี้เลย มันเลิศไหมล่ะคุณแม่ฉันมันเลิศเนาะเออ
อาจ้า คล้ายๆโอโจ้นะจะเหมือนโอโจ้โอโจ้กระป๋อง
อ่าใช่ใช่ใช่อันนี้คล้ายๆโอโจใช่อันนี้เพื่อนแนนฝากซื้อ
อ่า
อันนี้เพื่อนแนนฝากซื้อนะคะเป็นคล้ายๆโอโจ อันนี้เป็นรสเอ่อ choco banana อันนี้เป็น choc mint อ่าเลิศ ไหนมีอะไรอีกคะอุ้ยนี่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 คุกกี้ในตำนานที่ฉันชื่นชอบคุกกี้นิ่มอร่อยแบบ
โอ้
อร่อยมากแกดู มันเลิศไหมล่ะคุกกี้นิ่มเอาเข้าเวฟปุ๊บอร่อยเลยแบบสุดปัง
อันนี้เม็ดเม็ดฟักทองแกะเปลือกมั้ง
ไม่ใช่ไม่ใช่ค่ะอันนี้ไอไอเป็นเป็นถั่วเหมือนกันแต่เป็นไอซองเล็กไงเหมือนแบบเออคนยังไม่เคยกินก็เอาเอามาลองอันอย่างนี้อ่ะ
ไม่ใช่เหรอ
เป็นคล้ายๆกันเหมือนกันอันนี้รสวาซาบิอันกลางวาซาบิอันนี้ก็รสน้ำผึ้งเหมือนกันโอเค อ่ะรักหลานก็เลยซื้อเป็นบิสกิตชาเขียวให้หลานอีกหนึ่งเออ
โอ้ยของทำอย่างหนึ่งห่อนี้ใช่ไหม
อันนี้คล้ายๆแต่ไม่ใช่อันนี้เป็นเป็นรสข้าวโพดมั้งเป็นรสข้าวโพดย่างเนยนี่ไงเห็นไหมเป็นรสข้าวโพดย่างเนยโอเค
อืม
อ่ะอันนี้ก็รักหลานเช่นเดียวกัน อันนี้น่าจะเป็นขนมอะไรไม่รู้นิ่มๆแน่เลยแบบแต่เป็นรสชาเขียว เนี่ยเออก็เลยแบบเออเอามาลองซิ อันนี้อันนี้ ไม่มั่นใจอ่ะ Baby Crispy White Noodle Snack โอเคอาจจะเป็นคล้ายๆเส้นมาม่าแบบกรอบๆอะไรอย่างงี้มั้งของญี่ปุ่นปะไม่ชัวร์อันนี้ไม่ชัวร์ แล้วก็อันนี้บิสกิตอันนี้เพื่อนแนนฝากซื้อนี่โอเค บิสกิตแบบ อร่อยมากอันนี้ โอเคอันนี้ถั่ว เหมือนกันค่ะแอลมอนด์แอลมอนด์อีกแล้วอันนี้จะเป็นแบบว่าปอแปะปอแปะแตกในปากได้ชอบเลยอะไรที่แตกในปากได้เลิศ
อันนี้ก็แม่เลือกเอง
อ่ะอันนี้คุณแม่เลือกเองอ่ะเห็ดเข็มทองแล้วเหรอตอนแรกมองเป็นหมูฝอย
เห็ดเข็มทอง เข็มทอง ห่อเห็ดเข็มทอง
เอาเห็ดเข็มทองหนึ่งอ่ะเดี๋ยวดูซิ
อบกรอบ
อ่ะโฟกัสละเออเอามาเลยค่ะสองกระปุกเออคือเห็ดเข็มทองเหรอ ยี่ห้อได้ใจ เห็ดเข็มทองเส้น กรอบสามรสตาได้ใจเออเลิศ ไหนมีอะไรอีกคะ
อันนี้ก็ เป็นน้ำผลไม้รสพีชนะ
อุ้ยถูกใจคุณลูกอ่ะน้ำผลไม้รสพีชละหนึ่ง ไหนดูซิ อ่ะโฟกัสละเออน้ำผลไม้รสพีชว่ะ เออของอะไรก็ไม่รู้
อืม
เอาเป็นว่าตอนนี้เป็นของกูเพราะกูซื้อมา
มัน อันนี้ก็มีชาเขียวด้วยมีงาดำด้วย
อ่ะไหนเหยียบเหยียบขึ้นมาบนกล้องอีกนิดนึง
ก็
เดี๋ยวเดี๋ยวโอเคอ่ะเป็นชาเขียวกับงาดำ อ่ะเออเลิศนะชาเขียวกับงาดำ
อันนี้แม่เอามาลองเพราะว่าเขาบอกว่าเป็นผสมยางกุหลาบ
อ่ะ ยางกุหลาบอ่ะช่วยเรื่องอะไรคะ
แล้วก็บอก ช่วยเรื่องขับถ่ายค่ะ
อ่าช่วยเรื่องขับถ่ายนะคะทำให้แบบว่าขี้คล่องนั่นเองนะคะโอเคเลิศ
ค่ะ อ่าอันนี้ข้าวข้าวญี่ปุ่น
อ่า ข้าวญี่ปุ่น ไม่เคยหุงนะคะแต่มาซิไหนฉันจะลองหน่อยว่าฉันจะหุงได้ไหมเอ่ยมาลองกันนะคะข้าวญี่ปุ่นสองกิโล
อันนี้ก็คือโซดาโซดาผสมแอปผสมแอปเปิ้ล
โอเคโอเคเดี๋ยวอันนี้เดี๋ยวลูกพูดเองเหมือนอันนี้มันจะเป็นแบบโซดาที่มันผสมน้ำ apple cider ที่เหมือนแบบว่ามันจะช่วยแบบว่า ไปดักไขมันแล้วก็เหมือนอ่ะช่วยสดชื่นให้แบบกระตุ้นให้มันแบบการเกิดการแบบเออแบบคนที่อ่อนเพลียควรกินอะไรอย่างนี้เออกระป๋องละสามสิบบาทได้มาทั้งหมด
ชื่อ นั่นค่ะ อืม หกกระป๋อง
หกกระป๋อง อ่ะอันนี้สี่แล้วนะ แล้วก็อีกสองหกกระป๋องค่ะ ไหนมีอะไรอีกคะคุณนาย
น้ำผลไม้
อ๋อน้ำผลไม้อีกอีกหนึ่ง
อ่า
อ่ะเราก็พวกตรงนี้ อันนี้จะเป็นแบบขนมอะไรสักอย่างอ่ะไม่รู้น่าเออน่ากินดีของเมจิเหรออะไรวะ เมจิโตะว่ะไม่ใช่เมจิว่ะเมจิโตะนี่ เมจิโตะใช่ปะกูอ่านไม่ถูกไอ้กูอ่านถูกใช่ไหมเออเมจิโตะ
อ่าไฮไลท์ของเรื่องก็คือ
อ่ะ ไฮไลท์ของเรื่องว่ะมาแล้วหนึ่งอะไรเอ่ยกระทะจ้ะ ก็คือ สองวันก่อนหน้าแม่กันไกลมาให้ลูกอ่ะ สองวันก่อนหน้านี้ฉันเจอรีวิวกระทะในไอจีเว้ยเป็นแบบคนจีนเป็นเป็นแบบคลิปจีนน่ะที่แบบว่าเขารีวิวกระทะว่าแบบเออมันไม่ใช่แบบมันไม่ได้เป็นเชฟรอนนะแต่คือเหมือนแบบว่ามันเป็นเหล็กอะกระทะเหล็กแล้วซึ่ง ราคา หนึ่งพันหนึ่งร้อย บาท มาค่ะก็เลยเจอกันซะหน่อย นี่นี่โอ้โหใหญ่โตมากเวอร์แต่นี่คือซื้อไซส์เล็กมานะจริงๆมันมีไซส์ใหญ่ อันนี้ไซส์สามสิบ สามสิบเซนมั้ง นี่ ผิวหน้ากระทะคือเป็นเป็นอย่างนี้นี่กล้าเอาแบบกรรไกรขูดให้ดูเลย คือเขาบอกว่ามันจะไม่เป็นรอยเว้ยมันไม่ใช่เป็นแบบ มันไม่ใช่กระทะทั่วๆไปอ่ะ ซึ่งก็เลยแบบเออสนใจเอามาลองสิเจเล้งจะตกตากูไหมลองมาหนึ่ง เอาไปวางตรงนี้ก่อน
ยังมีหม้ออีกนะ
อ่ะอยู่ตรงนี้อยู่อย่างนี้อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเอาเคลียร์ตรงนี้ก่อน
อ่า
แล้วนี่ก็เป็นอ่ะของคิดแคทแต่อันนี้จะเป็นเหมือนแบบเป็นบาร์เล็กๆมั้งเอออันนี้เป็นบาร์เล็กๆเออก็เอามาลองซะหน่อย อ่ะอันนี้หม่าล่าอันนี้เป็นก้อนหม่าล่าฉันอยากเออเผื่อวันไหนอยากทำซุปเป็นซุปหม่าล่ากินก็จะโอเคเอามาลองกิน อ่ะอันนี้เหมือนกันอันนี้เพื่อนฝากซื้อไอชาเขียวแอลมอนด์ชาเขียว อันนี้ลูกอมคาราเมล เออที่บ้านไม่ได้เอามาขายนานแล้วลูกอมคาราเมลแต่นี้มันเป็นของญี่ปุ่นก็เลยโอเคเอามาลองซะหน่อย
อืม
ไหน
ลูกอม
อ๋ออันนี้ อันนี้ไม่เห็นว่ามันน่ารักดีก็เลยแบบโอเคซื้อมาลองฟูจิยะเปโก โปโกเปโกโปโกเออเออนั่นแหละอะไรสักอย่างเอามาเลยเอามาลองมันน่ารักดี อันนี้ โอเคอันนี้เป็นน้ำเป็นผลไม้ที่อยู่ใน น้ำผลไม้อีกทีหนึ่งโอเคมี มีเป็นเขาเรียกอะไรนะ pineapple ภาษาไทยเรียกอะไรนะอันนี้เรียกอะไรนะเออสับปะรดสับปะรดเออกูนึกชื่อภาษาอังกฤษออกก่อนแล้วก็มีส้มแล้วก็มีพีชเออ อันนี้เป็นมะพร้าวเหรอหรืออะไรวะอันนี้ก็คือแบบหยิบหยิบมาลองดูอันนี้เหมือนน่าจะเป็นมะพร้าวนะเนี่ย
ใช่
เป็นมะพร้าวกับแบบผสมเชื่อมช็อกโกแลตอะไรอย่างงี้มั้งเออเอามาลองดูน่ากินดี ไหนของอะไรนี่อ่ะ
อ่ากำ
คุณแม่
เยลลี่
ชอบเยลลี่ค่ะคุณแม่บ้าเยลลี่ก็เลยอ่ะเอามาอีก ตอนแรกมีเพื่อนโทรมาบอกว่ามึงอยากกินเยลลี่กูแต่กูหาไม่เจอเออคุณแม่กูหาเจอว่ะอ่ะเยลลี่มาอีก
อืม
ไหนอะไรอีก
ชาเขียวเยอะ
อ่ะชาเขียวอีกอ่ะรักหลานก็เอาชาเขียวให้หลานอีกหนึ่งโอเค
อันนี้ก็เป็นแบบเหมือนกับ
ถั่วลันเตาเหรอถั่วและใช่ไหมมันคือถั่วเป็นถั่วและแปรรูป
อ่าอ่า อ่าแปรรูปเป็นเหมือนแผ่นข้าวแผ่นอะไรอย่างเงี้ยที่ใส่มา
อ๋ออ๋อ เออตอนนี้น่าจะเป็นแบบว่าเป็นพวกแบบขนมแบบแผ่นข้าวหรือถั่วหรืออะไรอย่างเงี้ยเออแต่เป็นเป็นแผ่นๆเออของคุณแม่เอามาลอง
เหมือนพวกโยโซอะไรอย่างเงี้ยมีรสชาติ
เออเออเออ น่าจะโอเคไหนมีอะไรอีกคะ
อ่ะ ของลูก
อ่ะอันนี้ก็คือของหลานนี่แหละรสชาเขียว เอออะไรเขียวๆก็คือของหลานอยากให้หลานลอง
แม่เอานี่มาสองอันนะอันอันนี้
แล้วก็ ฮะ อ่ะอ่ะอ่ะ
เอาแม่ก็ชอบกินไอ้นั่นนะเขาเรียกว่าอะไร
เวเฟอร์อ่าเวเฟอร์อ่ะเวเฟอร์รสส้มกับเวเฟอร์รสเบอร์รี่อ่ะเอามาลองแล้วหนึ่ง
เออเวเฟอร์
อันนี้ของคุณแม่เหรอของคุณลูก
ไม่ของคุณลูกทั้งนั้นเนี่ย
เออเหรอวะเออกูลืมนี่หยิบเพลินจนลืมว่าเออกูหยิบอันนี้มาด้วยเหรอวะ
อืม
เออเลิศไหมอ่ะอันนี้ก็เป็นคล้ายๆเป็นแบบ เวเฟอร์แล้วก็แบบมีครีมตรงกลางอะไรอย่างงี้มั้งนี่เออ
อันนี้ก็สี่ชิ้นเลย
เอออันนี้ชอบกินอยู่แล้วมึงเอาไปใส่ในมาม่าโคตรอร่อยมันคืออะไรนะทาโร่ชีสอะชีสทาโร่ทาโร่ชีสอะเออนั่นแหละอืมอร่อยดี
อืม
อ่ะอันนี้ถั่วแอลมอนด์รสเออ รสคาราเมลแอลมอนด์โอเครสคาราเมลแอลมอนด์ อืม นะคะอันนี้อ่ะอันนี้ของคิทแคทอีก
นี่ก็ประเภทเจลลี่อีกแล้วแหละ
ใช่นี่เป็นเยลลี่ใช่เป็นเป็นเยลลี่อันนี้ชอบที่มันจะเป็นแบบว่า
กัมมี่แหละ
ฉีกซองมาแล้วมันแบบดูดๆได้
นุ่มๆเหนียวเหนียวหนึบหนึบ
เออนุ่มๆเหนียวๆหนึบๆเอออร่อยดี
ทำไมมีซองเล็ก
ซองเล็กอันนี้ก็คืออยากลองมันเป็นแบบบิสกิตอันเล็กๆอันละเท่าไหร่อ่ะสิบห้าบาทหรือเท่าไหร่อ่ะเออแบบของญี่ปุ่นเออมันเห็นอันเล็กๆก็เอามาลองซะหน่อย
อันนี้มันก็เป็นคำทับเหมือนกันเหรอ
อ่ะแน่นอนเห็นไหมฉันบอกแล้วมันมีมากกว่าสี่เห็นไหมนี่มีอีกแล้วค่ะเป็นทั้งหมดหกแล้วนะแล้วก็กินกินอยู่บนรถกินไปแล้วห่อหนึ่งเป็นเจ็ดนะ เยอะแยะอีแต่ละแปะลุงนาง
อ่ะอ่าเครื่องปรุงนะคะ
อันนี้เป็นเครื่องปรุงคล้ายๆจะเป็น ซอสหอยนางรมแต่เป็นของจีนเจเล้งแบบ recommend มากเจเล้งบอกว่าเนี่ยอร่อยมันเลิศอันนี้ขวดนี้เท่าไหร่สี่สิบบาทขวดนี้สี่สิบบาทเอง เอาเอาลองปรุงกันดูหน่อย
อ่ะโอโจ้อีกอันนึง
อ่ะโอโจอีกอันหนึ่ง อ่ะในโฟกัสซิอืมเออนั่นแหละเอาเป็นว่าเคยเห็นแล้ว
อันนี้ไม่รู้ว่าเป็นใบชาหรือว่าเป็น
อ๋อไม่ใช่ค่ะอันนี้เป็นสาหร่ายค่ะอันนี้เป็นสาหร่ายเห็น packaging มันแปลกตาดีก็เลยโอเคไหนเอามาลองซะหน่อย
อันนี้มันเป็นครีมอะไรสักอย่างเนี่ย
ไหนคะ
อันนี้
ไหน อ่าอันนี้นะคะอันนี้เป็นเอ่อ มายองเนสของเอ่อ ซัมยางซัมยองซัมยังอะไรสักอย่างเอออีหยังกับบะฮูคือกันนั่นแหละเออแต่มันเป็นรสมายองเนสแบบรสเผ็ดนิดนึงอะไรอย่างนี้
อ้าว อุ้ยพริกป่นพริกพริกป่นบ้านเราก็มี
ไม่ใช่พริกป่นนะคะอันนี้เป็นปาปริก้านะคะ
นั่นเหรอ ปาปริก้าก็คือพริกไม่ใช่เหรอ
ใช่ค่ะแต่มันเป็นพริกฝรั่งไงคะเออเอาเออแม่กูนี่มันเลิศเนาะเอาพริกป่นมาแทนปาปริก้าได้
รอ ได้สิ
เอออัน เออปาปริก้า อันนี้ลูกอม
ลิโคลา
ลิโคลาเออเป็นลูกอมแบบทำให้ชุ่มคออะไรอย่างนี้ เออเออ อ่ะครีมอาบน้ำ
อ่าทีนี้มาเครื่องสำอางแล้วนะคะ
อ่ะครีมอาบน้ำนะคะเดี๋ยวมันก็จะวนกลับมาขนมค่ะตรงนี้อ่ะมีข้างหน้าอ่ะเดี๋ยวบอกเอาบอกก่อนอันนี้อ่ะขนมอีกอันนึงก่อนแล้วก็อันนี้ครีมอาบน้ำของคุณเพื่อนแนนนะคะของคุณเพื่อนแนนเป็นครีมอาบน้ำกลิ่นพีชนั่นเองนะคะเออ ของ Johnson and Johnson กูนี้กูจะเอาอันนี้ฉีดแล้วนะกูจะไม่ซื้อแล้วนะเอ้ยกูจะไม่ฉีดวัคซีนทั่วๆไปแล้วนะอันนี้ของ Neutrogena อันนี้โฟมล้างหน้าของดิฉันเอง ไหนโฟกัส อ่าไหนอ่าอ่าโฟกัสก่อนหนึ่งสองโฟกัส อ่าไม่โฟกัสแล้วหนึ่งหรือบนโฟกัสแล้วอ่าโฟกัสแล้ว อันนี้ก็คือครีมของ Neutrogena เป็นแบบให้ความชุ่มชื้นอะไรต่างๆอะไรอย่างนี้ นะโฟกัสกันสิชึบ ชึบชึบอืมจับโฟกัสหน้ากูเก่งมากแต่ไม่โฟกัสของ แป๊บนึงมาโฟกัสของก่อนเร็ว เออช่างมันเถอะอ่าไหนอันนี้อ๋ออันนี้เป็นเครื่องสำอางอันนี้เป็นเมอร์เลสกาเป็นแบบทาตาแบบวิงวิง อืม มองเห็นไหมคะมองเห็นไหมคะเออเออเป็นแบบวิงวิงเดี๋ยวจะทาให้ดูวันหลัง อันนี้เป็นเซรั่มอันนี้ซื้อมาแอบซื้อมาให้คุณแม่เพราะคุณแม่ เอ อาร์ เอ อาร์ อะไรกูเออกูใช้ได้หมดของหมดอายุกูก็ใช้ได้ก็เลยแบบอ่ะซื้อแอบซื้อมาให้คุณแม่ใช้อันนึง อันนี้เป็นเอ่อน้ำยาปรับอากาศแบบปรับกลิ่นในห้องอะไรเงี้ยเออว่าจะเอาไปไว้ในครัวเอออันนี้ อุ๊ย อันนี้นะคะ ขอนำเสนอนะคะแมงไม่เคยใช้แต่เขาแบบเขียนไว้ว่าแบบขายดีที่สุดในร้านเจเล้งนะคะอันนี้อันนี้เป็นน้ำยาปลูกผมก็เลยแบบเออไหนเอามาลองสักหน่อยนึง อ๋ออันนี้เป็น อันนี้เป็นสเปรย์ปรับอากาศของโพล่าสเปรย์ซึ่งมันเป็นแบบกลิ่นแบบ ยูคาลิปตัสอะไรอย่างงี้ซึ่งแบบเออน่าลองดี เออโฟกัสกันสิโฟกัสไหม โฟกัสหนึ่งโฟกัสโฟกัสโฟกัสหน่อยค่ะอ่ะโฟกัสหรือยังอ่ะอีเวนเอ๊ะหรือมันอยากได้กล้องใหม่นะอ่าของคุณแม่คืออะไรไหนดูซิ
ไม่รู้เหม็นเป็นน้ำใสๆนะ
เออน้ำใสๆอย่างนี้ก็คือเป็นอะไรเอ่ย
โทนเนอร์ประมาณนั้นมั้ง
ไม่ใช่ค่ะมันเป็น micellar water นะคะแต่อันนี้มันเป็นแบบสองสี
น้ำตกเหรอ
ไม่ใช่น้ำตกมันคือ เอ๊ะสองสีเดียวหรือเปล่าวะเออสีเดียวว่ะเออก็คือเป็นที่เช็ดเครื่องสำอางมันคือที่เช็ดเครื่องสำอาง
สีเดียว เคซี่
ใช่ค่ะ อ่ะตรงนั้นหมดแล้วตรงนี้หมดแล้วอ่ะตรงนี้อีกอันหนึ่ง อีกหนึ่งสิ่งที่เป็นไฮไลท์ ดิฉันผู้ชื่นชอบมารุโกะ ชอบการ์ตูนญี่ปุ่นก็เลย ซื้ออะไรคะซื้อขนมเหรอเออไม่ใช่ซื้อขนมทำไม นี่ค่ะ อะไรเอ่ยซื้อหม้อค่ะ ซื้อหม้อญี่ปุ่นมาแล้วหนึ่งอ่าไหนโฟกัสก่อนไม่โฟกัสเลยไหนเอาโฟกัสมารุโกะของฉันนิดนึงเออมารุโกะแล้วก็ อะไรวะ อีตัวผู้ชายมันชื่ออะไรไม่รู้อะจำชื่อไม่ได้ แล้วก็ตัวหม้อ
ไม่ใช่ชินจังเหรอ
ไม่ใช่ไม่ใช่ค่ะ
เหรอ
แล้วก็อันนี้นี่ถ้วยของมันเห็นไหมเออน่ารักดีเนาะก็เลยแบบอ่ะซื้อมาหน่อยต้องขอบคุณคุณแม่นะคะถ้าคุณแม่ไม่ไปกูก็คือไม่ซื้อเหมือนกันค่ะอันนี้คุณแม่ไปคุณแม่จ่ายให้ก็เลยโอเคเอามา สักหนึ่งเนี่ยน่ารักดี อย่างนี้
คุณแม่ก็บอกไว้แล้วนะคะคุณแม่ไปหนเดียวรอบเดียวค่ะ
เออคุณแม่ไปหนเดียวเสียดายยังไม่ได้น้ำหอมคือตอนแรกอะแบบ อยากได้น้ำหอมแต่คุณแม่แบบเบรกไว้ก่อนหยุดพักกัน หมดยังตรงนี้หมดยัง
หมดแล้ว
ถุงซองข้างหลังอะถุงข้างหลังหมดแล้วใช่ไหม
หมดแล้วค่ะ
อ๋อมีมีมีกันหนึ่ง ที่ไปเจเลงแล้วขาดไม่ได้เลย อะไรเอ่ยครีมทามือ อุ้ย
อุ้ยหม้อแตก
ครีมทามือนั่นเอง ไหนคุณแม่เอากลิ่นอะไรมามั่ง คุณแม่เอาทั้งหมดกี่หลอดนะ
หกหลอดค่ะเขาบอกว่าหกหลอดมันเป็นโปรโมชั่นถ้าหลอดเดียวสี่สิบก็หกหลอดคิดหลอด หลอดละสามสิบหกบาท
เออเลิศนี่ครีมทามือกลิ่นต่างๆอันตรงกลางอ่ะคือกลิ่นพีชที่เอ้ยไม่ใช่อันตรงกลางอันนี้อันนี้อันสีแดงๆอันนี้ โฟกัสโฟกัสโฟกัส โฟกัสยังโอเคอันนี้อันนี้เป็นกลิ่นพีชเหลืออันเดียวแล้วนอกนั้นก็จะเป็นแบบกลิ่นหอมต่างๆอันนี้กลิ่นมันกลิ่นมะนาวใช่ไหมอันนี้เหมือนจะออกเป็นมะนาวมะนาวเออหอมดีชอบ หมดยังหมดแล้วเนาะครบทุกอย่างครบทุกสิ่งไม่เหลืออะไรแล้ว
ไม่เหลือ
โอเคเต็มของไปหมดนะคะ
เต็มห้องแล้ว
เออเต็มห้องไปหมดแล้วนะคะอ่าไหนแพนกล้องมาดูหน่อยนี่โอ้โอ้ ข้างล่างนี่โอ้โหคลังแสงของกูเต็มไปหมดบนเตียงอีกอะไรอีกนี่นี่เอออ่ะวันนี้ก็ขอบคุณคุณแม่นะคะที่พาคุณลูกนะคะไปเสียทรัพย์ให้นะคะขอบคุณมากๆนะคะบ๊ายบายนะคะไว้เจอกันใหม่นะคะ